ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Royal Enfield ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกรุ่นใหม่ ซึ่งจะเป็นรุ่นที่ สาม ในตระกูลของเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดตัวไปแล้วก็คือ Meteor สามร้อยห้าสิบ และ Classic สามร้อยห้าสิบ โดย Classic สามร้อยห้าสิบ เพิ่งจะเปิดตัวไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเปิดให้จับจองกันในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบเอ็ด ระหว่างวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ถึง สิบสอง ธันวาคม เมื่อปลายปีที่ผ่านมา จากการตรวจสอบตัวเลขการขาย หรือว่าตัวเลขการจดทะเบียนของ Classic สามร้อยห้าสิบ ก็ปรากฏว่าในเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแรกที่มีการจดทะเบียน มีตัวเลขรวมทั้งสิ้น สามสิบเก้า คัน เดือนมีนาคมมีตัวเลขการจดทะเบียนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด คัน และเดือนเมษายนที่ผ่านมา ยี่สิบแปด คัน รวมแล้ว สาม เดือน Classic สามร้อยห้าสิบ มียอดขายอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ คัน นับได้ว่าน้อยกว่าที่คาดหมายไว้ค่อนข้างมากครับ ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขการขายกับ Meteor สามร้อยห้าสิบ ในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาก็คือกุมภาพันธ์ถึงเมษายน ทำได้ หนึ่งร้อยเจ็ด คัน มากกว่า Classic สามร้อยห้าสิบ ประมาณ สิบสาม คัน ซึ่งก็ไม่น่าเชื่อว่า Classic สามร้อยห้าสิบ จะขายน้อยกว่า Meteor สามร้อยห้าสิบ ตัวเลขทั้งหมดนี้เป็นตัวเลขการจดทะเบียนที่จดไว้กับกรมการขนส่งทางบก รุ่นยอดนิยมอันดับที่หนึ่งของ Royal Enfield ยังคงเป็น Interceptor หกห้าศูนย์ ครับ ขณะที่ Continental จี ที หกห้าศูนย์ นั้นขายไม่ค่อยได้ สำหรับกระแสข่าวการเปิดตัวของ Royal Enfield รุ่นที่ สาม ในตระกูลของเครื่องยนต์ สามร้อยห้าสิบ ซีซี นั้น ขณะนี้ค่อนข้างชัดเจนมากที่อินเดียครับ ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วงเดือนมิถุนายนก็คือเดือนหน้า ที่ผ่านมาก็มีการวิเคราะห์ถึงชื่อรุ่นต่างๆนานา อย่างเช่น Hunter สามร้อยห้าสิบ แต่ไม่ค่อยมีใครกล่าวถึง Bullet สามร้อยห้าสิบ ครับว่าจะมีการเปิดตัวใหม่หรือไม่ ผมกำลังจับตามองเจ้า Bullet สามร้อยห้าสิบ อยู่ครับ มันอาจจะได้รับการปรับเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ใช้ร่วมกันกับ Classic สามร้อยห้าสิบ และ Meteor สามร้อยห้าสิบ โดยพื้นฐานของ Bullet สามร้อยห้าสิบ ในช่วงที่ผ่านมา ถือว่ามีชื่อเสียงเป็นที่นิยมชมชอบของคน Royal Enfield เป็นอย่างมาก ดังนั้นถ้าหากว่าจะมีการปรับเครื่องยนต์ใหม่ เป็นบล็อกตัวใหม่ ผมก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงมากครับ และก็แน่นอนว่าถ้ามีการเปิดตัวที่อินเดียแล้ว การเปิดตัวรุ่นใหม่ในเมืองไทยจะเกิดขึ้นตามมาในเวลาไม่ห่างกันมากนักครับ อาจจะเปิดตัวตามหลังอินเดียเพียงไม่กี่วันก็ได้ เพราะว่าขณะนี้ Royal Enfield ในเมืองไทยได้รับสิทธิพิเศษต่างๆ จากอินเดียมากกว่าทุกประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมาใช้โรงงานของ จี พี เอ็กซ์ ในเมืองไทย เป็นฐานผลิตที่สำคัญ ก็ต้องถือว่าทางอินเดียนั้นให้ความสำคัญกับเมืองไทยเป็นอย่างมาก ในช่วงต้นปีที่ผ่านมา เริ่มมีการประกอบรถมอเตอร์ไซค์ของ Royal Enfield ในโรงงานของ จี พี เอส กันแล้ว ในช่วงแรกนี้อาจจะมีปัญหาขลุกขลักกันอยู่บ้าง แต่ว่าในระยะกลางระยะปลาย ทุกอย่างก็คงเรียบร้อย สำหรับโมเดลที่ สาม ของตระกูล สามร้อยห้าสิบ ซีซี ก็คงจะมาประกอบเมืองไทย เช่นเดียวกับ Meteor สามร้อยห้าสิบ และ Classic สามร้อยห้าสิบ นั่นเอง ถ้าหากว่าเป็น Bullet สามร้อยห้าสิบ รุ่นใหม่ ก็มีคำถามว่าจะวางราคาไว้ตรงไหน ที่ผ่านมานั้น Meteor สามร้อยห้าสิบ วางราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทถึง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท ขณะที่ Classic สามร้อยห้าสิบ วางราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท ก็จะถูกกว่า Meteor สามร้อยห้าสิบ อยู่เล็กน้อย ผมมีความเชื่อครับว่าโมเดลที่ สาม ถ้าเป็น Bullet สามร้อยห้าสิบ ตัวใหม่ จะมีราคาที่ถูกกว่า Classic สามร้อยห้าสิบ อยู่เล็กน้อยครับ น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เพราะถ้าหากว่าไปตั้งราคาแพงกว่า Meteor สามร้อยห้าสิบ แล้วก็คงจะขายยากหรือว่าขายไม่ได้ มารอดูกันครับว่าในช่วงเดือนมิถุนายนที่จะมาถึงนี้ Royal Enfield จะเปิดตัวโมเดลที่ สาม ของตระกูล สามร้อยห้าสิบ ซีซี รุ่นอะไร และเมืองไทยของเราจะเปิดตัวช่วงเวลาไหน เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ